โอ้ สวัสดีครับ
เป็นไร เป็นไรดีดเท้า
เป็นไรครับ
เป็นไรครับท่านเจ้าคุณครับ เป็นไรครับ
ไม่เจ็บบ้างเหรอลูก โอ้ย
ดูเขาจริงจังมากเลยครับ ไม่รู้อะไร เด็กคนนี้ดูจริงจังจริงใจทำงาน
อืม
<laughs> คนนี้ต้องเป็นคนสำเร็จครับอย่างนี้
อืม โอ้โอ้
ดูเขา
หาดูยากนะเด็กแบบนี้
น้องท่านเจ้าคุณ
ครับ
7 เดือนกว่าแล้ว
อืม
เป็นคน
สวัสดีครับลูก
ช่างสังเกตนะครับแล้วก็ชอบจ้องมองอะไรแบบเพ่ง จริงจังมาก
อืม อืม
ดูครับ เท้านี่ดีดตั้งแต่วันแรกที่คลอดนะครับ วันแรกที่คลอดก็ปัจจุบันนี้ก็ยังดีดอย่างนี้ครับดีดอยู่อย่างนี้แหละ โอ้จริงจังมากเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มหัดคลานแล้ว จริงจังมาก
7 เดือนหัดคลานเนาะ
นั่งได้แล้วก็หัดคลานแล้วตอนนี้ <laughs> ดู <laughs> อย่างนี้
คุณแม่จะหมดแรงละ
ตั้งแต่ <laughs> คลอดวันแรกนะครับจนปัจจุบันเนี่ย7 เดือนกว่าแล้วก็เขาจะดีดเท้าอย่างนี้แหละนี่เนี่ย จริงจังมากเลย เนี่ย
เป็นไรครับ
ไม่รู้ร้องอะไรอยากพูดแล้ว
อืม
อยากพูดแต่พูดไม่ได้ก็ต้องร้องแทน
อืม
วิวัฒนาการของเด็กคนนี้จะถือว่า
เร็วมากค่ะ
เร็วมาก อมนิ้วนะครับนี่อมนิ้วแต่ไม่เคยอมเท้านะ
แต่ไม่อมเท้า เออแปลกมากค่ะ
<laughs> สังเกตมาตั้งแต่3 เดือนแล้วที่เขาจับเท้าได้นะครับก็ไม่เคยอมเท้าเลย แปลกมาก เด็กทั่วไปก็ต้องอมเท้าแต่คนนี้ไม่เคยอมเท้าครับ แปลกจริงๆ
หนูอมเท้าลูก เออไม่อม
ไม่รู้เขา อะไรนะครับ
อืม
แต่จริงจังมาก
อืม
จริงจังมากเฮ้ย อะไรไออย่างนั้นหรอกฮะ
<laughs>
เป็นไรครับท่านเจ้าคุณครับ ท่านเจ้าคุณครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวดู ดิเนี่ย นี่อย่างนี้จริงๆเลยนะครับ แปลกมากเลยคนนี้ ท่านเจ้าคุณ bye bye แล้ว bye bye แฟนคลับหน่อยแล้ว
บ๊ายบายครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
bye bye หน่อยครับ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจและช่องท่านเจ้าคุณด้วยครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่มองกล้องเลย